วันนี้ครับเป็นก็เป็นมือดีมือนึงที่ผมถือขอมาขอตัวมา มาพบกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับเห็นทุกคนมีการยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขดีครับผมก็ดีใจนั่นนะครับเด้อ ถ้าผู้ใดยังไม่ทันรู้จักผมก็นี่แหละครับพ่อเสมียนเจ้าของเพชรอุดรเจ้าของตู้เบิร์ นี่แหละครับดาวเหนือ ครับเจ้าของที่ผมทำมาด้วยมือผมครับ ต่อมาก็เลยมาพัฒนาต่อไปก็แตกแยกแตกลูกแตกหลานออกมากับเปลี่ยนซื้อกันไปเป็น ซื้อแบบนั้นแบบนี้เพื่อนก็แล้วแต่การเหมาะสมของเพิ่นที่เพิ่นเปลี่ยนไปครับ ครับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องที่เฮาได้พบปะสังสรรค์กันด้วยความสุข เป็นมิตรภาพครับพุ่มยิ้มแย้มแจ่มใสครับคนไทยเฮาเป็นเมืองคน เขาเอิ้นว่าเมืองยิ้มสยามครับเห็นกันต้องยิ้มกว้างครับเป็นเป็นราคามรดกโลกความยิ้มของคนไทยครับ ยิ้มต่อกันครับยิ้มใส่กัน มีหยังเบิ่งกันแย่งกันดูแลรักษากันไปน้ำกันครับได้น้ำกันช่วยกันเบิ่งช่วยกันแย่งครับมรดกเฮามรดกไทยมรดกโลกครับ พอเหมือนมามื้อนี้ก็ขอพบปะกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเด้อ แต่มื้อนี้ผมเล่งสายตาไปนะผมก็พอใจแล้วเดี๋ยวการตัดสินออกมาคิดว่าสิตรงเป้ากรรมการผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้เพิ่นก็เลื่อนเป็นแบบว่าเพิ่นก็เป็นผู้ตัดสินมาทุกๆสนามพ่อแม่ครับไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะครับเด้อทุก ทุกอย่างออกมานี่แสดงว่าเป้าหมายนี่ ก็คงสิบ่ผิดเพี้ยนในลักษณะควายเฮาทุกตัวว่าบ่มีความว่าเสียใจมื้อนี้ควายเฮาอาจจะบ่สมบูรณ์แบบอาจจะแบบว่า ความเชื่องบ่สมบูรณ์แบบหรือว่าขาดส่วนใดส่วนหนึ่งในมื้อนี้เฉพาะมื้อนี้ครับสำหรับมื้อนี้ครับแต่มื้อต่อไปนั่นของเฮาก็มีโอกาสที่กันเฮา เฮาก็เริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับจนกว่าเฮาสิมีผลสำเร็จความคนเฮาความพยายามมีใส่ผลสำเร็จอยู่หั่นล่ะครับเฮาบ่ต้องท้อบ่ต้องถอยครับเฮาต้องสู้สู้เสมอสู้ต่อไปเราต้องมี <coughs> มีพลานามัยที่สดใสเลี้ยงควายเป็นความสุข ผมเดี๋ยวนี้ผมอายุผมได้เจ็ดสิบห้าปีครับผมก็ยังอยู่ได้แข็งแรงเพราะการเลี้ยงควายนะครับได้เลี้ยงควายออกกำลังกายทุกมืออยู่กับควายมีความสุขครับมีความสุข ควายนี่บ่เว้ายากนะครับเว้ากับหลานนี่เว้ายากกว่าควาย <laughs> เว้ากับหลานนี่เว้ายากกว่าควายเว้ากับควายนี่รู้เรื่องครับเฮาเฮาสั่งแบบใดก็ได้แบบนั้นก็บ่ค่อยโต้ตอบเฮาที่ผมไปงานแรก ของ ปู่เบิ่มที่งานเมืองเสียเก่าหาที่โคราช
ก็เป็นอะไรสมควร
แล้วผมไปงานนั้นเป็นผมก็ได้รับโล่จากพระเทพเป็นงานแรก พระเทพเคยบอกไว้ว่าควายเฮามันมีคุณค่าเป็นมรดกที่ที่ล้ำค่ามีคุณค่ามากควายไทยเฮา เฮาเลี้ยงมันนั่นมันบ่ถามเป็นหยังครับ
เจ้าเจ้าหน้าที่ รดน้ำนะครับ เชิญหน้าเวทีหน่อยนะครับเจ้าที่รดน้ำ
ครับบ่เคยถามกินข้าวกินน้ำมาเฮาครับบ่เคยกินถามกินผัดกินทอดบ่เคยจำกินของหวานบ้านเฮาครับสิ่งที่มากินน้ำเฮาคือหญ้าครับหรือก็เฟื่องเฟื่องน้ำ
ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตชมการจัดงานในครั้งนี้นะครับ โดยใช้เกณฑ์อายุมา แบ่งรุ่นควายประกวดกันเนี่ยถือว่าเป็นสนามแรกที่ทำครบทุกรุ่นนะครับถึงแม้จะเป็นการประกวดที่เรียกว่าเฉพาะภายในจังหวัดก็ตาม แต่นี่คือก้าวหนึ่งของมาตรฐานการประกวดควายไทยที่ต้องเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ท่านจะเห็นได้ว่าพอเราใช้อายุแบ่งนะครับ สิบสองถึงสิบแปด เดือนควายในสนามเนี่ยที่อยู่เนี่ย ห่างกันแค่หกเดือน นะครับอายุจะแตกต่างกันแค่หกเดือน นะครับในสนามก่อนๆเนี่ยที่ใช้ประเมินฟันเนาะใช้คำว่าประเมินฟันอ้าฟันดู ก็จัดมาเป็นรุ่นฟันน้ำนมฟันแท้หนึ่งคู่สองคู่สามคู่เนี่ย ควายเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกันนะครับโครงร่างลักษณะการเจริญเติบโตแตกต่างกันเพราะว่าช่วงห่างมันประมาณปีถึงปีครึ่งนะครับก็ถือเป็นเป็นเป็นโอกาสที่ดีมากที่ที่เมืองอุบลสามารถจะจัดแบ่งรุ่นควายตามอายุได้นะครับ ดังนี้ครับคณะกรรมการก็ ใช้วิจารณญาณเนาะพิจารณาอย่างพิถีพิถันนะครับจะเห็นได้ว่าควายแค่สิบกว่าตัวเนี่ยก็ไล่ดูกันทุกตัว นะครับหลักเกณฑ์ที่เราดูผมขอยกตัวอย่างควายตัวนี้ นะครับเป็นตัวแรกสิ่งหนึ่งที่กรรมการดูก่อนเลยคือลักษณะประจำพันธุ์หรืออัตลักษณ์ นะครับอัตลักษณ์ของควายไทยของเราก็คือเป็นไงครับมีจุดขาวที่หัวตาแก้มมีจุดขาวที่เขาเรียกว่าตาแต้มแก้มจ้ำนะครับทุกตัวค่อนข้างจะมีชัดเจนจากนั้นก็มาดูที่อ่องคอนะครับเป็นขนสีขาวเป็นตัววีคาดที่คอกับบริเวณหน้าอกนี่แหละครับนี่คือลักษณะประจำพันธุ์และท้ายสุดครับ ขาทั้งสี่ข้าง นะครับเหมือนกับใส่ถุงเท้านะครับนี่คือลักษณะประจำพันธุ์ข้อแรกที่กรรมการพิจารณา ถ้าตัวใดไม่มีเกณฑ์ตามนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะถูกคัดออกในรอบแรกๆนะครับ จากนั้นกรรมการก็มาดู ตั้งแต่หัวไปเลยรูปร่างหน้าตาเขา นะครับจมูกตาหูเขาพวกนี้นะครับ นะครับลักษณะเนี้ยก็คือแขนของพระภิกษุสงฆ์เนี่ยมาเปรียบเทียบกับเขาควาย แต่คราวนี้รุ่นเล็กเนี่ย เขาเนี่ยยังอ่านไม่ค่อยชัดว่ามันจะโค้งงอไปทางไหนแต่ก็เข้าลักษณะคันช้อนทุกตัวนะครับเขาทุกตัว กรรมการก็พิจารณาดูนะครับตามอัตลักษณ์ดูเขา ดูความสมร่างกาย นะครับความสมบูรณ์ของร่างกายเราดูตรงไหนมองไปแป๊บเนี่ย ไม่เห็นกระดูกซี่โครง นะครับที่เรียกว่าเก็บกระดูกผมขออนุญาตบนเวทีลดเสียงเพลงให้ผมได้ไหมครับ ผมพูดแข่งด้วย ครับมันจะได้ฟังชัดเจนนะครับตรงไหนลดเสียงเพลงให้ได้บ้าง อ่าครับที่เรียกว่าเก็บกระดูกเนี่ยนะครับเรามองไปเนี่ยจะไม่เห็นซี่โครงขึ้นเลยนะครับเนื่องจากความสมบูรณ์ของร่างกายเนื้อมาปิดปุ่มกระดูกที่ผมจับเนี่ยเรียกว่าปุ่มกระดูกสะโพก ตัวไหนที่ มองเห็นได้น้อยที่สุดน่ะคือควายเก็บกระดูกดีกล้ามเนื้อก็จะมาปิดปุ่มกระดูกสะโพกครับมีรางวัลแค่สามรางวัล นะครับมีรางวัลแค่สามรางวัลคณะกรรมการก็ พิจารณาเป็นเอกฉันท์นะครับ อ่ามาเริ่มที่ตัวนี้ก่อนครับหมายเลขสิบเอ็ด นะฮะ หมายเลขสิบเอ็ดจะเห็นได้ว่าสูงกว่าเขาเลย นะครับสูงกว่าเขาเลยถ้าเนี่ยฝั่งนู้นเห็นนะครับเรียงกันมาสามตัวเนี่ยตัวนี้จะได้ความสูงนะครับแต่พอสูงเนี่ยขาก็ดูยาว นะครับขาดูยาว ความลึกลำตัวก็น้อยลงไป เห็นไหมครับความลึกลำตัวที่ผมว่าเนี่ยระหว่างแนวแขนหลังถึงพื้นท้องเนื่องจากเขายาวความลึกลำตัวก็ลดน้อยลงไปนะครับ ดูสะโพก นะครับกล้ามเนื้อสะโพกก็โอเคเห็นไหมครับเก็บกระดูกไหมครับเนี่ย ยังพอโผล่อยู่เนาะมันเกิดเกิดจากความเลี้ยงไม่สมบูรณ์เนี่ยเจ้าของยิ้มเลยบอกว่าไม่สมบูรณ์เห็นกระดูกตรงนี้โผล่ขึ้นมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็กล้ามเนื้อตรงนี้ยังไม่เต็มขึ้นอยู่กับน้ำเลี้ยงอะเนาะน้ำเลี้ยง ตรงนี้พอกรรมการให้เดิน เดินไม่ค่อยสง่า นะครับกรรมการเขาดูอยู่ว่าท่วงท่าการเดินเยื้องย่างไปเนี่ยดูไม่สง่าไม่คล่องแคล่วนะครับนะไอ้ไอ้เรื่องกระดูกโผล่เนี่ยมันไม่ใช่เป็นพันธุกรรมมันอยู่การเลี้ยงดู อ่ามันตึงได้เห็นไหมของยอมรับดังนั้นนะครับกรรมการก็มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ เบอร์สิบเอ็ดได้ลำดับที่สามครับ ขอเสียงตบมือนะครับขอเสียงตบมืออ่า คราวนี้มาดูสองตัวนี้ครับ เบอร์สามกับเบอร์ห้า นะครับ ดูจากลำตัวทั่วไปเนี่ย เบอร์สามเนี่ยจะได้ ได้เปรียบความสูงนิดหน่อยนะครับได้เปรียบความสูงนิดหน่อยมาดูแนวสันหลังที่ผมว่าเป็นไงครับความยาวลำตัว พอๆกัน นะครับดูท้าย เห็นไหมครับความเก็บกระดูกก็คือถ้าไปเปรียบเทียบกับเบอร์สิบเอ็ดเมื่อกี้ปุ่มตรงนี้มันไม่ค่อยเห็น มันไม่ค่อยปูดโปนออกมา ตรงนี้บริเวณที่เป็นซี่โครงเนี่ยไม่เห็นเลยนะครับก็ถือเป็นความสมบูรณ์คราวนี้ก็ต้องมาวัดกันแล้วด้วยความกว้างของสะโพกนะครับสองตัวเบอร์สามกับเบอร์ห้าความกว้างของสะโพกนะครับ ตัวเบอร์ หมายเลขห้าเนี่ยจะค่อนจะค่อนข้างได้เปรียบนิดหน่อยถ้าเปรียบเทียบดูนะ ความกว้างของสะโพกเนี่ยเนื้อที่อยู่บริเวณสะโพกเนี่ยครับค่อนข้างจะเต็มกว่านะครับแล้วถ้าท่านอยู่ด้านท้ายพอเนื้อสะโพกเยอะแล้วเนี่ย เนื้อที่ย้อยลงมากล้ามเนื้อที่ย้อยลงมาตรงน่องเนี่ยนะครับถ้าใครมีการ เห็นกล้ามเนื้อได้เยอะกว่าตรงนั้นแสดงว่า ส่วนท้ายเนี่ยได้คะแนนเยอะนะครับลักษณะแข้งขากีบสวยงามทั้งคู่นะครับหน้าตาสวยงามทั้งคู่ จะชนะกันก็คือเรื่องของสะโพกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ อย่างที่บอกเหมือนกับเมื่อกี้เนี่ยสองตัวเนี่ยปุ่มกระดูกยังไม่ค่อยโผล่ นะครับก็แสดงว่าเก็บกระดูกดีมีกล้ามเนื้อดี นะครับเบอร์ห้าจะได้เปรียบเรื่องสะโพก อ่านิดเดียวแตกต่างกันไม่มากเนาะแต่วันนี้มันก็ต้องมีที่หนึ่งที่สองนะครับนะ ดังนั้นคณะกรรมการมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับให้ควายชนะเลิศลำดับที่หนึ่ง หมายเลขห้าครับและ ที่สองหมายเลขสามครับขอเสียงปรบมือให้เจ้าของควายและควายทุกตัวในสนามประกวดครับขอบคุณนะครับ
เพศเมียอายุ สิบสองถึงสิบแปด เดือนครับ ประกวดภายในอุบล
ครับลองลองดูให้หน่อยนะครับควายหมายเลขอ่าลองลองผ่านให้เลยนะครับอ่าท่านอาจารย์ครับอ่า
ลำดับที่หนึ่ง นี่คือแชมป์ครับ
กับผมการตัดสินของคณะกรรมการในสนามการแข่งขันนะครับของควายรุ่น
แชมป์ที่หนึ่ง
เพศเมียนะครับรุ่นอายุ สิบสองถึงสิบแปด เดือนนะครับผลออกมาแล้วนะครับชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับหมายเลข บี ห้า น้องโนนน้อยสโนน้อยนะครับสโนน้อยอายุหนึ่งปีหนึ่งเดือนนะครับของคุณ นภารัตน์บุญจุนครับเหล่าเสือโก้ครับปรบมือครับพี่น้องครับ ลำดับที่สองนะครับหมายเลข บี สาม ชื่อน้องการดานะครับของคุณ สิรินพรสิริพรเวลุมนารักษ์นะครับจากศรีเมืองใหม่นะครับขอบคุณครับ อันดับที่สามนะครับหมายเลข บี สิบเอ็ด นะครับน้องเพิ่มพูน อายุหนึ่งปีกับหนึ่งเดือนนะครับคุณสมัยผ่องแผ้วเป็นเจ้าของนะครับปรบมือครับพี่น้องครับ คณะกรรมการเตรียมรางวัลเลยนะครับเตรียมรางวัลตอนนี้ถ้วยรางวัลเตรียมแล้วมอบรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศนะครับในรอบนี้นะครับน้อง บี ห้า สโนน้อยอายุหนึ่งปีหนึ่งเดือน ส่วนสูงห้าร้อยเอ้ยน้ำหนักห้าร้อยสิบกิโลกรัมครับส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับครัวโดยคุณนภารัตน์บุญจุนนะครับพี่น้องจากตำบลเหล่าเสือโก้กอำเภอเหล่าเสือโก้กนะครับ วิสิตฟาร์มนะครับเจ้าของฟาร์มนะครับรับรางวัลที่หนึ่งไปโอ้โห สุดยอดครับถ่ายสวยๆติดหน้าฟาร์มเด้อนะครับ อย่าไปอย่าอย่าอย่าไปใส่เสือตัวนั้นเด้อโกโก้เสือตัวโกก โกดนะครับผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับให้เกียรติมอบรางวัล
ครับวนอีกรอบก็ได้นะครับถ้าถ้าไม่ได้ที่วนอีกรอบเพื่อได้ภาพสวยครับหรือหรือพาถอยได้ก็ได้นะครับอ่า
นะครับ ในการรางวัลที่สองนะครับ นะครับน้อง บี สาม น้องกันดานะคร หมายเลข บี สาม นะครับ
เอาวนอีกรอบครับวนอีกรอบครับ
วนอีกรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ได้ภาพสวยๆไปติดหน้าฟาร์มนะครับดังนั้น
<laughs>
เลี้ยงมายากแล้วนะครับถ่ายรูปยากกว่านะครับแต่เราก็ต้องพยายามครับเพื่อภาพที่สวยครับ
อยากฝึกเด้อลูกเด้อนะครับกับเรียนเชิญท่านสกลกฤษนะครับชัยกบครับผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลนะครับให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัล นะครับให้กับผู้ได้รับรางวัลที่สองนะครับน้องการดานะครับ นะครับ ครับผม
ครับน้องกาดานี้นะครับเจ้าของก็คือนะครับคุณสิริพรนะครับ
คุณ สิริพร
เวรุมาลักษ์นะครับ จากตำบลลาดควายนะครับอำเภอศรีเมืองใหม่
ศรีเมืองใหม่ ครับผม
นะครับก็คือฟาร์มต่อเรือนไทยฟาร์มนะครับ
ครับเอาหันหัวมาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่บนบนบนใหม่นะครับหันมาเหมือนตอนแรกเหมือนเหมือนตัวต้นแบบนะครับเออเนี่ยเนี่ยท่านี้แหละครับประมาณนี้ เนี่ยสวยแล้วครับอ่า
ครับผม
ตรงนี้เราก็จะได้เป็นการฝึกด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นรูปแบบนะครับในการจัดประกวดที่นะครับเป็นมาตรฐานขึ้นของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ รางวัลที่สามนะครับก็คือหมายเลข บี สิบเอ็ด นะครับน้องเพิ่มพูนนะครับโดยคุณสมัยผ่องแผ้วนะครับนะครับกราบเรียนเชิญท่านสุภกฤษปกป้องนะครับท่านหัวหน้าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์นะครับเป็นผู้มอบนะครับ นะครับ ครับผม ตอนนี้ท่าน หัวหน้าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ท่านสุภกิจนะครับเป็นผู้มอบรางวัลให้กับนะครับน้องเพิ่มพูนหมายเลข บี สิบเอ็ด นะครับโดยคุณสมัยผ่องแผ้วนะครับเป็นเจ้าของนะครับส่งเข้าประกวดเป็นผู้ดูแลนะครับจุดพัฒนา